สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puikaae Channel นะครับสำหรับหุ้น PTT-OR ใหญ่แค่ไหนในตระกูลของหุ้นปตทนะครับสำหรับหุ้น OR นะครับกลายเป็นหุ้นขวัญใจมหาชนตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้นะครับ ทำไมหุ้น OR จึงกลายเป็นที่สนใจของประชาชน ขณะที่แวดวงการเงินการลงทุน คงไม่มีใครไม่พูดถึงหุ้น PTT-OR หรือว่าหุ้น OR ของบริษัทปตทนั่นเอง ซึ่งเป็นหุ้นน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ที่เตรียมเปิดจองซื้อหุ้นภายใต้บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนนะครับที่เตรียมเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก และเลือกใช้วิธีการจัดสรรหุ้นแบบ Small Lot First หรือเปิดโอกาสให้ประชาชนได้รับการกระจายหุ้นอย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับโดยภาพรวมของหุ้นปตทนะข้อมูลล่าสุดเมื่อปี หกสิบสองนะรายได้รวมอยู่ที่ สองล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามสิบเก้าจุดสี่ห้า ล้านบาทนะครับ สำหรับกำไรก็อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบจุดหกศูนย์ ล้านบาทนะปตทมีบริษัทลูกในตลาดหลักรวมกันทั้ง ห้า บริษัทนะครับก็คือ PTT อี พี PTT จี ซี ที โอ พี ไอ อาร์ พี ซี จี พี เอส ซี และที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ก็คือ OR นะครับที่จะเข้าตลาดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะสำหรับ OR เองนะครับรายได้ปี หกสิบสอง อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะครับมีสัดส่วน Market Share ในกลุ่มปตทอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดศูนย์ ล้านบาทนั่นเองนะครับหรือมี Market Share เป็นอันดับที่สามคิดเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะสำหรับเมื่อเราคิดราคาหุ้นที่ สิบแปด บาทจากราคา ไอ พี โอ นะครับ ไม่รวมกับการจัดสรรหุ้นส่วนเกินจะมีมูลค่ารวมทั้งสิ้น สองแสนแปดพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งมี Market Share เป็นอันดับสี่ที่มีสัดส่วนคิดเป็น สิบแปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของกลุ่มปตทสำหรับหุ้น OR เองนะครับเขามีนโยบายปันผลที่ประมาณร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนั่นเองนะครับสมมติว่าเขามีรายได้แล้วก็มีกำไรมาหลังจากหักค่าใช้จ่ายกองทุนสำรองอะไรต่างๆแล้วเหลือเป็นกำไรออกมาเขาก็จะเอามาปันผลให้ร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะสำหรับ Puikaae Channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆด้วยนะครับขอบคุณครับ